ฮะ
กุนเชียงเอง
โธ่
นี่คือ
คุณเชียงนะเนี่ย
ลองใจพอ โอ้โหเลิกแล้วมึงยังตลกกันไง
ฮะคุณเชียงนะเนี่ยคุณพระช่วย
พอพอ
หมดเวลาทำการแสดงครับ
ต้องกินยาทันใจแล้ว
ดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่กราบขอบพระคุณ
หมดเวลาเข็มนาฬิกากำหนด
ขอลาขอลา
จำใจงดทุกงานด้านหน้าเวที
ขอลาขอลา
โบกมือลาจากต่อลาน้องพี่
ขอบพระคุณมากๆเลยครับ
ให้ โชคดีและมีโอกาสพบกัน
กราบกราบขอบคุณแฟนดวงเก้าทุกทุกท่านเลย
วันที่สิบมีนาครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ให้ความเมตตากับทีมงานดวงเก้าครับได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ลา ลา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 ดวงเก้าขอลาลา
สิบมีนาพบกันใหม่ครับที่นี่
ลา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 ดวงเก้า ขอ ลา
พี่น้องจะพบกับดวงเก้าสิ้นเดือนนี้นะครับวันที่สามสิบ ใกล้ตลาดนนทบุรีครับหอนาฬิกาหลังเรือนจำบาง บางขวางนะครับ